Is color
มสีแดง
ภาษาอังกฤษเรียกว่าสีอะไร
Red สีแดง
แล้วก็ตัวนี้สีอะไร
Yellow สีเหลือง B bird dog
What is color?
Pink สีชมพู
แล้วก็มีตัวอะไรบ้างนี่
B I R D G crab ปู
ปูสีอะไร
ปูสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Blue สีฟ้า
เออ ตัวนี้อันนี้อะไร
C R A D
B อันนี้คือตัว B B อันนี้ตัว D จะหันหัวมาทางนี้ ตัว D หันหัวมาทางนี้
B
โอเค อันนี้
D dog หมา D O G E X K E G G W G
เออ ตัว G สองตัวเลย
F Fish ปลา
อ้าว
F I S S G กันบือ
อ่ะ
G U N
เก่งมากๆ
S horse ม้า Horse
H
O R S E
อะไร
I D
ไอศกรีม ตัวอะไรบ้าง
I C E C R E A M
ไอศกรีมสีอะไรคะ
ไอคือสีชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
Pink สีชมพู
แล้วตัวนี้คืออะไร
Red สีแดง
Cherry
Cherry
Red cherry เชอรี่สีแดงอ่ะ
J duck
J จักเหงือกตัวอะไรบ้าง
เหงือก
อันนี้มีตัวอะไรบ้าง
J A R
จา อันนี้คือจา
เหงือก
เออ
K ไข่ว่าว K I T E L W L M O
อ่านใหม่
L I
เออ
O M
N
N
เออตัว N อันนี้ตัว M จะนี่ M เป็นแบบนี้ ตัว N มีหนึ่งจึ๊บ ตัว M จะมีอยู่สองจึ๊บเห็นไหมนี่ โอเคไหมอ่ะ M
M
M ตัวใหญ่ M ตัวเล็ก อันนี้อ่านว่าอะไร
M
ตัวอะไร
M must do
เมาส์ เมาส์อ่านซิ M
M O U S E N S
รังนก อ่ะตัวมีตัวอะไรบ้าง
N E S T
Nest อันนี้
O O U
อันนี้ตัวอะไร
O
ตัวอะไร
W I
L
L
ตัว I มันจะมีจุด อันนี้มันไม่มีจุดมันลากยาว
P พริกหมู
อันนี้ตัวอะไร
P I
เออ
G
ครับ
Q Quail
Quill นกขนนก
คนลุก
ตัวนี้ตัวอะไรบ้างนี่
มาอยู่ข้างบน
ใช่แล้วครับ อันนี้ตัวอะไร
Q U I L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  สองตัว
ใช่ double L ถ้าสองตัวเขาเรียกว่า double L อันนี้ตัวอะไร
Rabbit ก็ได้ R A B D
ตัว B เหมือนกัน
B
ใช่
I G G A S
อันนี้ตัวอะไร
S M
N S N
N N A I L
น้องให้พี่ปาล์มสอนเหรอลูก
G ใช่เกิดเสือ G I G E R U R แปลว่านม
อืม นี่ตัวอะไร
U M P R E L L A
Umbrella
เจอกัน
อันนี้ตัวอะไร
แม่มีอะไรไหม
B
A S
E
แม่มีอะไรไหม
เจอกันครับ
W แม่ปาว่า
นี่ตัวอะไร
W S A L E
ไอ้รถจงจงจัง
Whale
ปาวา
อืม
S Christmas
อืม
Christmas
ตัวอะไร
S M
อ้าว
A S
อืม
Y O U G
อ่ะ
Y O
แต่ยก
Y O Z
แต่ยก
C B I
อืม
มา
G
ยาย
E B R A
ปั๊มผิดเยอะเลยอ่ะตบมือให้ปั๊มหน่อยค่ะ
เออเก่งเก่ง
โอ้ยปั๊มเก่งมากๆเยี่ยมเยี่ยม
เราร้อยอ่านนี่
เราคละคละคละไป
A B C D E F G H I J K L M N O P R S T U V W A B C D E F G.
อ่ะทำ